ตั้งแต่เกิดเรื่องเลยพี่น้องเลยก็ยังไม่ได้เข้ามาเฮือนเลย แต่ต้น
แม่น
บักไฟเนาะเข้ามาเนาะ
แม่น
ให้ไปเข้ามาอีกวันนี้ เข้ามาเบิ่งของมาตูบตีบ
บัดคล้องไปเลยทั่วไปเลย คืออันญาบ่ให้เอามาคล้องนี่นะ
เลย
เอา
อ๋อเพราะอันดาไพ่โทที่เพิ่นอันในสูตรบ่ตอนนี้นะสูตรครบรอบ30,000บ่
เลย แม่น
อ๋อ
แต่เพิ่นก็เอามาให้คล้องนี้
ของตาม ทางย่าเพิ่นบอกบ่
เลย
มาอ้อมเพื่อนนี่
เลย
อืม
ให้ปัดเป่าสิ่งบ่ดีออก
จักมื้อเพิ่นให้เอาออก
แล้วปะเลยบ่ได้เอา
คล้องไว้นี่ละ
ของใบก่อนโอ้ยยันว่าเพิ่นมีกำหนดนะแบบว่าไอ้ มาแล้วมาฮอดเฮือน น้องแต๋วแล้วบัดนี้ แปลนน้ำปางเนาะเอาต้นดอกไฟออก เป็นคักดีบัดนี้เห็นเฮือนเห็นชานแบบโล่ง
เออ เดี๋ยวมาโล่งเลยป่ะ
สีเฮือนสีซานปังเลยบัดนี้
ไม่ใช่เขาก็เขา
ไปฮอดแล้วบัดนี้เรียบร้อย ไป
เออมันเข้าทางไหนนี่น่ะ
เนี่ยนะ
มาลง ลง
ลงมาลงมาลงมา
เอา
มาคนละ10,000 10,000
มาทางสิ
ปิดประตูนะลูก
มาได้ไหม
ไปเอาเข้าได้ประตู เออ ยังเฮ้ยบาทนี่ ของเพื่อนใส่ปาโทไผมีของนั่น รอดบ่ได้ นี่ ของดี
เอ้า
มีสายสินนะบาทนี่นะ
โอ้ใช่ยิน เอาสมบัติกัน
สมบัติ
สมบัติมหาเฮง
สมบัติมหาเฮง
ไปพุ่นเลยป่ะ
ไปเรียนเบื่อบ่เอาเอื้อน้องไปเด่นนะลูก
ไปเลย ไปจะไปไปเล่นเด้อ
ไปไป
เอามาคล้องของมาได้เฮ้ยนี่
อ้อมไปเลยป่ะนี่
ได้หมดแล้ว
อ้อมเพื่อนสิพออ้อมหัวกับพอแห้งนะอ้อมเพื่อนอีก เออบ่อยู่แล้วหมามันเหยียบเนาะ
ให้ขึ้นไปคล้องอะไรบนทั้ง
มันมี
เอาใหม่ใส่
โอ้
กาดบันไดว่าสิขึ้นอย่างมุนปูด
โอ้เจ้าใส่ไม้คล้องใส่
เลย ใหม่ของใส่
โอ้
เห็นไหมไปเล่นไหม
อุ้ย
ไปเล่นกับพี่จ้ะ
แรกๆนะ
ไปน้ำเอื้อย เอื้อยจะไปใช่น่ะ
เห็นเมื่อยป่ะ
เป็นน้ำเอื้อย
ไปเรียนเมื่อยไปจ้ะ
อ่ะ เบิ่งเครื่องปลูกเครื่องพังไปจังไรเฮ้ยมักทั่วนี่มัดไว้บ่
เรามัดไว้อย่างดีพุ่นน่ะ ไว้แนวมันเนาะ
อ๋อ มันแก่แล้วบ่แตวนี่
จะบ่ได้เบิ่ง
มันก็เหี่ยวมันเหี่ยว
แก่มันเหี่ยว
มันเหี่ยวขวัญมันผิดได้พี่นะบ่งมันดันขวัญมันผิด
มันบ่งมันกัด
ว่าตอนน้องแตวมันเครียดน่ะหมักอีกหน่อยนะวันนี้มันโมเมนต์ได้มันเหี่ยวเลยบัดนี้ เหี่ยวจ้ากุเจกะ
เครื่องก็มีแต่เนาๆ
เอา
บโหลดต้องนองบุกินนี่
เสียไปซักไปซัก
อ่ะเราเบิ่งเรื่องนี้ก่อนให้มันค้นหากุญแจเปิดเพื่อนเปิดชานก่อน
ทุกของดีมาเลยเนาะ
เจ้าของดีมากเห็ดมันบ่ได้เลยถ้าแปลนไว้เธอนี่เที่ยงบ่ได้นี่
เมียนมือเดียว
อ๋อ เก่งดี
มันจะออกจากบ้านก็เมียนเลย
แฟนนางปัง
สร้างบัดนี้ มีแต่เฮาน่ะมีอันน่ะเงินมาเอามาคุมไว้เนาะ
มาคุมตัวนั้นก็ไว้เฮ็ดนั่น ถ้า บ้านเฮ็ดนั่นก็เนาะเผาถ่านเนาะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องไปพี่น้องไงก็ยังไม่ได้เข้ามาเฮือนเลยแต่ต้น
แม่น
ต้นดอกไฟเนาะเข้ามาเนาะ
แม่น
ให้เข้ามาอีกวันนี้ เข้ามาเบิ่ง
แผ่นเลย
แฟน แต่หันเชื่ออยู่เกี่ยวกับเรื่องความสะอาดนี่เพราะว่าน้องแบบเคยเห็น
แม่น โอ้พักกันนี่เพิ่นกันเนาะมัน
กะ ผีมากองพี่พอดีนะ ปีนี้ตลอดปีใส่ต้นหมกไฟนี่หลังพื้นหลังไฟ แต่ไม่มาหนาบ่ได้มีเลยนี่ น้องสิเรียนไว้
จะไป จะไปทางไหนได้ติ
ว่าต้องแต่ต้องอะไรเอาหมองนี่ออกแล้วก็เรียนไว้เนาะ หรือว่าตากแห้งก่อนบ่ต้องตากกันด้วยเนาะ
ตากให้มันแห้งนะ
ต้องเรียนไปพุ่น
ให้มันแห้งเองนะคือว่า
มันแห้งแล้วจังนั้น
ป้ายมันแห้งแล้วจังเลี้ยง
อ๋อหน่อไม้เฮ้ย เนาะ
อยู่ฝั่งนั่นหรือฝั่งนี้
ฝั่งนี้
เออ
ไม่ปลูกบ่หรือว่ามันเกิดขึ้น
ทำไมไม่ตูปลูกแต่เฮิงอะ
แล้วปลูกตะกี้เนี่ยแต่เพิ่นตัดทิ่มน้ำก็มีเลยนะมัน
กินแล้วสองเทื่อซั่น
นั่น
น่ะ ไว้มันให้มันขึ้นก่อนมันขึ้นไหนมันนอนนั่นก่อน
มันหลายก่อนเนาะ
ลายก่อน ของกระตุกติก
เบิดคล้องไปเลยทั่วไปเลย คืออันย่าบ่ให้เอามาคล้องนี่นะ
เลย
อ๋อเพราะอันว่าไผ่โทที่เพิ่นอันในสูตรบ่ตอนนี้นะสูตร
เออ
เลย
ครบรอบ30,000บ่
แม่น
อ๋อ
แต่เพิ่นก็เอามาให้คล้องนี้
ของตาม ทางย่าเพิ่นบอกบ่ให้มาอ้อมเพื่อนนี่
เลย เลย
อืม
ให้ปัดเป่าสิ่งบ่ดีออก
จักมื้อเพิ่นให้เอาออก
แล้วปะเลยบ่ได้เอา
คล้องไว้นี่ละ
ของใบก่อนเพราะยันว่าเพิ่นมีกำหนดนะแบบว่าไอ้แบบมัน หึงๆไปเฮาก็เอาออกเนาะ
นั่นมันก็ขาดนั่นเองแล้ว
เดี๋ยวเดียวก็เพิ่นเฮ็ดบุญบ้านเนาะเพิ่นเฮ็ดบุญบ้านเพิ่นก็อ้อมบดบ้านเลยแล้วมันก็ไปเองมันก็ขาดเองมัน
แม่น
เอาสิ่งบ่ดี
กินบุรีมีหยังเคยบ่นี่ พักหญ้าตอกตาม เบิ่งดูว่ามันหุ่งห้วยมันทะลักไปเบิดแล้วบ่จัก
เออ ยังเดือบ่ติ
นะ
เดืออยู่บ่หุ่งรกๆนะ
นะ มาแล้วออก
ข้างอันนี้มันสิได้กินอยู่บ่เอ้ยว่า
กำลังว่าสิมา
มัน ต้องไปนอกแต่อันนี้ว่าแล้วก็ปุ่มอื้อบ่ค่อยเป็นแน่เนาะ
แม่มันเออตั้งแต่ปลูกบ่ติดแต่ว่าอย่างอื่นพอได้อยู่
เพราะ
คนไปปลูกอยู่บ้านอื่นหันดกโต
มันระเบิดนะคะเนี่ย มันใช่ไปอยู่เลย
มีหยังคืออันนี้ หึ
เฮ้ย หวานตั้งแต่วะนะ
บ่แม่นหวานอันนี้ดอกกระเจียว
อันนี้ได้คือหัวใหญ่แท้
หัวดอกกระเจียวตัวนี้
เอ้าแม่นบ่ ลูกกระเจี๊ยบหัวใหญ่ปานนี้บ่
ดอกกระเจียว
ไม่จากอันเครื่องคุณตาจะแท่งตา
ตากผ้าห่ม
เหยียบงูเพราะแห้งแน่นอนก็จะไฟจะเต้นก่อนป้ามันคือเป็นได้ฮะ
ข่อยแล้วสิไปก่อนหมู่ เลือกงูนี่ เฮ้ย
บ้านนี่เอื้อยปิด
ใช่
เป็นสุดปิด
โอ้
ปิดเอารถ เราปิดรถ
ไงบนแล้วนี่เนาะมันหูเนาะ
นี่แล้ว
ป้าพอตามเลยตัวนี้
เนี่ย
อืม
เอารถ
ดกเนาะ
เอาได้เมื่อกับบุชูตาม เพราะว่ามันนี่แหละอันนี้คือเจ้าเอากล้ามออกบ่เนี่ยนะ
โดย มัน
ปล่อยมันไว้นี่แหละ
เอาไว้ได้ไปกินชุก เมื่อนั้นหาน้องพิงตื่นมาอยากกินหุงชุก
เพิ่นฝัน
ไอ้ผ่านอยากกินหุงโจนไปเข้าตลาดซื้อหุงให้ อันนี้มันเน่าแล้วพี่ดอกนะ
บ่งขบ
ต้นนี้บัดบ่เป็นหมากนี่บ่เล็บ กำลังบ่
เออ กำลัง
บ่งจะเป็นกินกันมา
อืม
เนี่ยเป็นหน่วยเดียวเลยคุณพี่ว่าคุณมาลกอยู่พี่
ถึงบ่
ตัวนี้มันเกิดมาจะเป็นจังไดเนาะตัวปลูกนี่เนาะ
เด้มันอันนั้นเด้นี่มันแตกเลย
เป็นแม่อยู่มันหาสินมาให้น้อง
เออ
เออเอาชิ้นมาเคียน
เออสินมาเขียนเลย
ชิ้นมาเคียนลองดูมันบอกว่าไอ้ยังหมอหุงบ่จับเนี่ยเอามาหอยได้ เห็นบอกก็เห็นอยู่เฮือนไป
หอย
สูตร
ตู้น่ะ
สูตรน้องทง
ชุดลงทบบ่เฮือนไปตู้ก็มี
ของไม่ตู่มี
แม่นบ่
ไปเห็นเดียว
แต่มันของบ่ได้กินหอย
มาหอยจับ
บ่ได้กินหอย
ใจนะเอากาวมันมาหอยหอยแล้วก็คล้องไว้
อืม
กกนั่นกับกกนี่จะได้ดก
ตัวนี้วะ
นี่เหรอ
บ่ตัวนี้ดก
ตัวนั้นเลยเนาะตัวนั้นมันหมัก
ตัวนี้ดกแต่ว่าน้อย
ยังบ่ใหญ่เนาะ
เพิ่นน้อย
หน่อยคือเจ้าของ
ไผนี่น่ะ
ก้อย
โอ้ แต่ว่าดกแต่ว่าตัวนั้นของไผตัวน่ะ
โอ้มันยังบ่ใหญ่ว่ะจ้ะ
บ่คำ
โอ้ของบ่คำมันนั่นกลัว
คำ
อันนี้บ่ไร
ตัวนี้เด้
บ่ไร
ว่าไร
ตัวนั้นบ่เชียง
บ่เชียงเชียงนา
นา
เออ
เชียงนานี่คือบ่มีหมากเนาะ
อันนี้ อันนี้เจ้าของเพิ่น บ่บุญอันนี้
ตัวป่านะ
ของไผก็
บ่บุญดอย
จึงพ่อแล้วเราเป็นพ่อกระแรงเด้
เพิ่นซื้อมาให้หมดนี่แหละ
แต่คนปลูก
เพิ่นปลูกกกนึง
โอ้ ยเนาะ
อันนี้เพิ่นปลูกกกม่วงตัวนี้
ไม่กินมากหรอก
อืม อืม
กินแล้วหน่วยนึงซ้ำนี้ หน่วยมันมุ่นซ้ำ
<laughs> มันเป็นมาแต่น้ำเขาอะไรน่ะ
เออ
เอาวะมาถึงมะเขือ
นับดูตอนนั้นมีจังหน่วยงงนะ
หน่วยตัวนี้แหละดกกว่าเนาะ แต่ว่าตัวนั้นมันใหญ่เสือ จะน่าเบิ่งตัวนี้
เจ็ดตัวนี้
เทิงๆเลย นับตัวใหญ่กันบ่
สี่หนึ่งถึงสี่
74
11เหรอ
11หน่วย
11นี่จะนับล้นนี่
2 4 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ตัวนี้บ่รับตัวนี้
เออ เด้น้อยนี่เด้เนาะ
14
โอ้
นี่มันเน่าตัวนี้เอา
โอ้ยตัวนี้มันแต่มันหมากมันน้อยซื้อ
หน่อยคือคนนี่แหละ
น้อยคือคนไว้
แต่ว่าแต่ว่ามันคือแก่เนาะ
แก้ได้นี่นะ
เออว่าตัวนั้นว่าคือใหญ่คือยาวคือ
อวบเออนะ
เออคือแบบเขียวแต่ตัวนี้คือแบบ จืดจืด
ขะแย
จืด
จืดเรื่องอ่ะคือคนคือผมมีสีมีสันคือเจ้าของ
จืด เออ
คือ
นี่ได้
เจ้าหน่อยก็สิว่าคือเจ้าของอีกแล้วติ
เจ้าของ คือเจ้าของ
เอาแม่นดีแล้วแม่นทางว่าได้คือหุ่งขะแยนนี่นะ
2 4 6 8 10 12
14เลยเรากิน 13 14ตัวน้อยนะ14หน่วยตัวนั้นมี11แต่ว่าวงคือโลกกลัวเนาะมันหมาก
3
หมากไง
ใหญ่เลย
ขนาดนั้น
ต้นก็คือว่างามอยู่นี่ก็เนาะแต่ว่าหมากกัน
หน่อย เอาไปทำ
นี่เจ้าชิดนี่ออกเนี่ยมันสีงามต้นหง
หมากมัน
ได้
ชิดอันงานดูนี่ออก
มันสิมันโกง
อันลำนี่ได้แต่ลำงานกกดูนี่อยู่ใช่ที่ฟังคุณบอกหรือว่าไปเฮ็ดอยู่เตาละ
ฟังพุ่น ได้ เห็นประตูเพิ่นว่าขอเด้อเขาก็ว่าเอาเนาะ
เออให้เพิ่นไปโลดให้ประตูโลด
เออแล้วจะไปเช่าเฮ็ดหยัง
แต่ว่าเฮาเฮ็ดหยังเฮาบ่ได้เฮ็ดหยัง
ได้ฮะ
มันต้นยังไงต้นของไฟบ่บ่แม่นเนาะต้นนั้นเนาะ คือถ้าต้นหมกก้องเนาะแต่ว่าเนาะ
น่ะ
แม่นบ่
ใส่
นี่
บ่แม่น
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ต้นแดง
อยู่ภู
ต้นแดงแม่นบ่
บ่บ่แม่นต้นแดง
ปะ
เพื่อหมากนั่นเข้าน้อยๆยิงป่งๆยิงใส่กันนี่ให้ง่ายๆได้บ่
อึ๊บ
บ่ตอกใหม่กัน
เหยียบของรอดแล้วแหละ
พอหง
ข่อยบ่ที่มีของ
จะเราพระ
มีแต่ของในโตข่อย
จะเราพระไปเสื่อม
อืม
เจ้าได้ออกใจลงเจ้าบัดตายจังนั้นเจ้าต้องตายหิมพุ่นเห็นเรา มันนี่เขาเที่ยวบนต้นหมูต้นไม้
อืมต้นยมเพิ่นก็คักแท้นี่
เลย
ของยม
อืม
ง่ายได้ปลูกหลังบ้านนี่คนจะได้ยิ้มยอมยิ้มยิ้มอันนี้ยิ้มยุ่มบอกคนอื่นนะแต่จะ
บาดนั้นน่ะบาดบ่ย้านเนาะ
เป็นหนังไม่ได้
เออวันนั่งนอนวันยาก บัดนี้ เป็นแบบคือสงบแล้วบัดนี้เย็นแล้วเฮือนซาน โต้นี่ถ้าว่าเจ้ามันมีอันไหนเอาใหญ่
มันบ่มีวังนั้นนะบัดนี้เนาะ
ไปทางหน้าบ้าน
ใหญ่วันนี้บ่
แม่นได้แล้วจังย้ายมานี้นี่
ทำใหญ่นี่ต้องเอาเตียงตัวนี้ออก
เทินขึ้นไปพุ่น
อายอะไรบ่
ได้ว่ามันเจ้าได้ยอบ่ได้
ได้อยู่
ได้บ่
บ่ได้เอ้ย
หืม
ยอมกัน
อะไรเรื่อย
ยอ
อะไรเรื่อยนะ
มันต้องมือกัน นั่นก่อนจะว่าเจ้ายอบ่ได้แต่อ้ายยอได้อยู่แล้ว
ได้
นี่อะไร
มันตากแดดมันสิจืดๆแน่ละ
อืมมันสิแตกพวกนั้นจะหน่อย
มันก็จะจืดดีแล้ว
ตอนนี้ อากาศขึ้นเครื่อง
เราต้องคิดเรื่องแล้ว
เป็นอะไรก็ได้
เป็นเจ้าได้นั่งดิดทำไม
บ่เอาตอนนั้นมานั่งเล่นก็ได้
เอามันมานั่งอยู่นี่มันจะได้โฮมตลอดได้เนาะ
เลย
เออ ตัดอันนั้นออกแล้วมันบ่มีห่มมันก็เลยแบบนั้น หาปลูกต้นไม้ต้นแนวอันนั้นใส่เด้อบัดนี้มันจังให้มันมีห่มแน่
ต้นมังยุ่มต้นยุ่มต้นยุคูนปลูกใช่
กกมังมีมีอยู่
อืม
มีแต่กกมังมีกลาง
เอาไปปลูก
เที่ยงนี่
ข้างกัน
เออกงมี
เพราะมันอันนั้นป่านนั้นได้กะ
แต่ว่าปลูกห่างได้
มันอันนั้นได้กะปล่อยอันได้ไปหยัง
ปลูกหลังบ้านของมีนะ มีนะปลูกหลังบ้านบ่ปลูกหน้าบ้านมัน
นั่นเลยว่ามัน อันนั้นได้ก็ปล่อยเลยรถ ยันว่ามันใหญ่เลย
กกมีซื้อเฮือนบ่เป็นหยังอยู่บนกกแห่
จะเป็นหยังของมี คมอยู่ใส่ก็มีแต่ต้นของมี ว่าเพิ่นชิมยังคักได้ งานเพิ่นได้ว่ามันชิมนี่ปลูกมีขายเนาะ
แม่น มันอีต้นนี่ยังกะมันบ่เป็นหยังดอกมันอยู่ที่เฮานี่แหละ
อยู่ อยู่จิตใจเฮาเนี่ยแต่เอ้ย เอื้อยนั่นถ้าว่าปลูกเฮือนอยู่เฮือนเอื้อยได้
ถ้าเป็นไปได้เอ้ยเพิ่นจะกดเมื่อไว้
ปลูกไฟบ่ เอื้อยไว้เฮือนเฮาเนาะ
สิถามว่าย่านบ่นี่ย่านแต่เอาเมื่อบ่ได้ไอ้นะ ย่านอย่างเดียว
แม่นขี้การปัดไหน
เห็นไปเห็นบ่
ปัดเช้าเช้าแรงเช้าแรงกันยังปัด
เออ โอ้ยยามันตัวน่ะ ขออันมีห่ม
กลุ่มใจชื่อเบียร์มากินบ่
บ่กินเบียร์
ไม่ไปปองเบียร์ค่ะ
เก็บไปขาย
จักบ่แม่นสปอนเซอร์เก็บนำทาง
เก็บ ปองมาขายบ่ พี่
เก็บมานำทาง
เรียกว่ากลุ่มใจชื่อเบียร์มากินนะ
บ่
เก็บโฮมไว้นี่อันนั่นเพิ่นได้นี่โล
เก็บนำทางมา
เก็บปองมาขาย
เท่าไหร่ก็เดี๋ยวนี้บ่แม่น
โล15บ่
โอ้ยกลัวแล้วกลัวแล้ว
เช้าเลย ไปสิง่ายเอาเตียงขึ้นเทิงบ่
เอาขึ้นไปตัวนั้นบ่หรือขึ้นย่อขึ้นนี่บ่
ขึ้นเป็นกันได้บ่ยันกู
ฮะ
เป็นกันบ่ได้
ปีนขึ้นเลยเนาะ
บ่เลย
มีอันนั้นหรือว่า ฮะ แม่นบ่มีได้หรือว่า
บ่มี
โอ้ยแม่น้อยเอ้ย
ว่าจังได้ลูก
ตัวยังนี่
มีหยังน่ะติ
โอ้เธอบะนี่
เอาตัวไหน
ต้องเอาตัวนั่งนี่ไปก่อน
เอาตัวน้อยไปก่อนบ่
ตั้งกันบ่
ทางนี้มันใน มันอันนั้นอยู่มันติดกันอยู่วะ
โคมตัวนี้เด้อ
เดี๋ยวจังอันนั้นเดี๋ยวจะขยับมันเข้ามาครับ
ตากแดดลายมือ ยืดซะ
บักแดดได้มันสิหน้าลำคือเจ้าของหมดละ
ตากแต่แดด
อึ๊บ
เจ้าของก็ย่างลัดทุ่งคุมื้อ ไปชอบบ่ได้บ่รถไฟฟ้าตัวนะ
ก็ได้อยู่
แพงบ่
บ่ฮู้บ่ทันได้
แต่ว่ารถอันคือรถของไอ้สินน่ะบ่ได้เลยเด้นะ
แม่นบ่ มันเสีย
นี่ชุมเจ้าต้องเอาไว้เตียงก่อนนี่เดี๋ยวจะเอาตัวนั้นไป
ตัวนี้เอาไว้เตียงก็เอาตัวนั้นมันขึ้นนะ
จริงไหม
เออ
แต่งมือแต่งมือ
มา ต้องมือแวงเนาะ
แต่งมือแต่งมือข่อยแต่งมือข่อย หายอากอยู่ที่ว่าพี่ข่าวอีกแล้ว หรือว่าเป็นโต๊ะทางเต็มมือแล้วอะไรบ่ อ๋อแต่งมือข่อยวะมองกว้างชุมเจ้ากับบ่เขาเนาะพังนั้นเขาหอมๆนะ
มันตรงเลย
โอ้ย
ดึกไปดิ
เซเซเลยตั้งแต่เซ
ฮะ
เอามัน
เอา
เต็งมือไว้
เดี๋ยวกันเด้อก่อนเด้อเอาครับ
หรืออาจจะหลงบ่อแตงมือไข่อีกเพลงนั่นเนาะ
เออ
อยู่นี่มันจะได้ห่มมันเลย
แล้ว
เอานั่นมาห้องอยู่ขามันบ่แล้ว
จังห้อง
เนี่ย นี่ขาโต๊ะนี่มึงนี่ก้อนหินนะเต็งอันแต้วเอามาวาง
ขยับไปอีกบ่ขยับมาทางนี้อีกบ่ เนี่ยอย่าบามันทางนี้หลายพอได้ ดึงหน่อยนึงโอเค
นี่เอาก้อนหินเนี่ยมาใส่หมองนี่
น่าจะห้องไปเอาตัวนั้นมาก่อน
นั่นได้ก่อนติ
มาเกือบเลย
แต่พ่อจะมาเฮือนเนาะนี่
คือ
ชวนมาเฮือนไปมา
คุยหน่อยแม่น้ำอีกติ
เออ เอ๊บตึม
ใครดอกเอื้อยผิงมันมานำ เอ้ยผิงมานำเหยียกลงอีก
เอ็นพักปัญญา
เออ
เออ
ทำมาหัวใหญ่นี่เพราะรถอันแล่นเข้ามาพี่เลยแต่ยังได้
เอาบ้าน อันนี้ห้องมัน
สบายบัดนี้นั่งดิดอยู่พี่กินข้าวกินน้ำมันชิโฮมตลอดได้อยู่นี่
แม่น
จื้อบ่จักเที่ยวแล้วจักเทื่อแล้วเฮายก
เออหลายเติบอยู่ดอก
ใหญ่
ตามที่เอื้อยได้ห่วมน้ำนี่สามเทื่อนี้
แม่นบ่
แม่น
บ่เกินบ่
แต่ว่าเอื้อยที่เอื้อยได้ง่ายน้ำไรสามเทื่อนี้
แต่ว่าสิเกินนิดแล้วติ
แต่ว่า
แต่ว่าเกินหันกับบุฮู
อืม
ก้อนหินเนี่ยมาใส่พื้นนี่แต่ก้อนหินนะเฮนะมองเอาตัวแปะๆนะ ต่อ หน่อยไปเอาแล้วแต่เอาแล้วเดี๋ยวบ่สำบาย
อาบน้ำตากแดดกันเนาะ
ดินแม่นี่เราอยู่บ่สำบายได้
ตากแดดเนาะ
ได้บ่เห็นบ่ทุกคนนะ
นั่นแหละ ไม่สุดจ้ะ
บรินได้ลูกคนนะลูกคนจนเรียบร้อยแล้วมาบรินได้ลูก
แน่นอนกัน
เห็นนะ
ใส่เงิน
แค่ข่อยน้องแตวเอาก้อนหินใส่นี่ บ่ได้ง่ายบ่คนน่ะลูกชวนง่ายเลยรถ
อืม
ถามไปชื่อก็ชวนเลย
เพิ่นอยาก
หาโอกาสได้
หาโอกาสอยู่
ได้กระดาษนะบ่
อืม
เดินห้องนะ
แม่นแล้วจ้ะ
มีก้อนหินใส่ฟังนี่เนาะ เต็มที่เลยนั่นกะ
อืม
พอได้ชิมานั่นติงมุมบุ่มขอ
มันแน่นแน่เลยแหละ
ป้าสหน่อยเขาก็จะได้เมื่อป้าน้องเพิ่นได้เนาะ
แม่น
โอ้ยจะได้
เมื่อนั้นนี่ได้เท่านะ
มาเวียกมางานต่อได้บัดนี้ยังมีเวียกอยู่ได้อยู่เฮือน เรมาที่เห็นน้องแตวอยู่พุ่นแล้วก็มาชงเพิ่นเลย
เนี่ยนะบาด
อืม ที่จริงไอ้พุทธเราสิมาส่งอยู่แต่ว่าน้องแตวบัดมีลูกสาวลำพลไปน้ำยังมีตู้คลอง
มาส่งกันย่างมาแล้วอ่ะ
อะไรวะ อืม <laughs>
เป็นยัง
แน่ขยับมันไหมตัวนั้น
อืม
เลย
ก็เช่เธอกินข้าวอยู่บ่มื้อเช้านี้เนี่ย
กินอยู่วัด
กินอยู่วัด
กินอยู่วัดนะกินอยู่เฮือนคนนะ
อืม
คิดอะไรขึ้นก่อน
เรียบร้อยบาดนี้เย็นดี มีสุข ลูกเจ้ายังเย็นคัก คอยเบิ่งแล้ว เย็นกว่าแม่อีก สิ ปาโทบาทนี่
ขับเลยคนที่
คักเลยมันน้ำนองมันย่านมันน้ำตะลุกพี่ซี่บัดบ่ย่านเนาะ
นั่นเนาะ
อืม คิดว่าเจ้ายังเก็บบ่ได้แล้วแต่ไว้เพราะว่าตั้งแต่มื้อตัดได้เอื้อยก็บ่ได้เบิ่งเลยพอมามื้อนั้นกับเจ้าบ่อยู่ก็เอื้อยก็ผ่านไปเลย แปลนไปเลยนี่
เก็บตั้งแต่มือ
บ่เฮามามันน่ะก็ยังนั่นอยู่
ไปวัดเพราะนั้น บ่มือออกจากวัดเพราะนั้นแล้วก็ตื่นเช้ามาคนเมียนหมด
อื
เฮามือเฮามามันนั่นยังนั่นอยู่เนาะ
ม แต่ว่ามาบ่เห็นน้องบ่ได้ฮักบ่ได้เข้ามาในเด้
แม่น
บ่ได้สังเกตอีก ฮะมีแต่เอื้อยสิได้กลับป้าเด้อวันนี้เด้อ
โอ้ย
อะไรๆกับเพิ่นแหละจากมื้อสิเข้ามาเยี่ยมมายามดิดน้ำมาใหม่
อืม
เอื้อยซื้อข้าวขาหมูมาให้ไปเอาข้าวขาหมูอยู่รถนะ
อืม ไป
แล้วก็อันนี้
ไว้ปล่อยนะ
ใบป่อนสีใส
โอ้ยอิ่มทั้งแม่ทั้งลูกอยู่จ้า
อืมโอ้ยข้าวขาหมูกล่องใหญ่นะ
เอาเขาเหนียวจานใช่ไหมอีก
<laughs> เออชูต้องเตียวที่
จูดเรื่องแต่ยังปูดประตูเนาะ
ประตูตอนนั้นนะ
เออแนวมีอยู่
เออประตูแล้วน่ะ
อืม ประตูอันน่ะไอ
เมื่อป้ากันเด้ออยู่นี่เด้อ
เดี๋ยวคอยชีไปเอาข้าวให้น้องแตวกัน
อยู่นี่เด้อ
มาปะกันเด้อ
บ๊ายบาย
หายนะ
ให้ลุกแล้วไหมจ้ะ
มาลุกลุก
ลุกจ้ะเจ้า
ไปลุก
เอาเรื่องให้หายอีกแล้ว
เนี่ย ป้าบ่ได้เมื่อ <laughs> ป้าบ่ได้เมื่อได้ มันมีหมากอยู่บ่แม่นอันนั้นเบิดแล้วจ้ะ
หมดแล้ว ลกทิ้งแล้ว
เออมันเบิดแล้วก็ลกถิ่มมัน
โดยมาแต่ไส
โอ้ประตู มาแต่ทางไหน
บ่แต่ มาแต่หาผู้สาว
อย่าไปดาว
โอ้จบไปนะ
นึกว่าไปหาผู้สาว
คือว่ามาแต่หาผู้สาว <laughs> อ่ะ เขาขโมยเอ้ยในปน
ใจอะไร
เงินพุ่นพุ่นพุ่นทั้งนั้น
จ้า
เฮ้ยทั้งนั้นทุจาก่อนเนาะ
ทางนั้นทุกอย่างก่อนนะ
เฮ้ย
ไปป้าเมื่อป้าดองเด้อ
ไปกินเด้อ
เลย
เดี๋ยวป้ามาดินน้ำไม้เด้อ
บ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไหม
บ๊ายบายก่อน
เออแน่น
บ๊ายบายบ๊ายบาย เขาขโมยเจ้าเก่าเจ้าเดิมเคยซื้อมาชูคนกินอยู่เนอกตอนนะ
แน่น แซ่บอยู่หรอก
แซ่บเนาะ
เอาเขาจานใส่
เขา
<laughs> ก่อจานเด้อ
นี่เกิดมาได้บดกวงหลายหนึ่ง ไปเอ้ยฉันเมื่อป้าก่อนมาระเบิดข่อยบาทนี้
เออ
เลย ใจลาย
นี่ยังกะโทรหาเด้อ
เลย
ซอยได้กะซอยซอยบ่ได้กะบ่มา
บ่แม่นนะว่าช่วยได้ก็ช่วยช่วยบ่ได้ก็ช่วยอันติ
ซอยได้กะซอยซอยบ่ได้บ่มา
โอ้โหโอ้พูดทั้งนั้นบี้ได้
มีแต่แนวเดียวแล้วอยากได้น้ำใหม่อยู่บ้านเลย
หนึ่งไม่เออบิดบุญก่อนยังเมื่อ บิดบุญ
เบิดดอกน้ำไม้น่ะอยู่พุ่นน่ะ
บ่ดอกใช่ไหมล่ะสามารถเฮ็ดธงชื่อนี่พอได้อยู่
จืดจัง ยิ่งกัน ช่วงจังหน่อยนี่แฮงคักนี่เนาะ
ยังเมื่อเนาะบิดบุญบิดศีลก่อน
ปีแล้วนี่บ่อึดแต่ปีนี้นี่อึด
คนขายหลายเด้ไปกะ ดิ้นรนหาเงินหาคำซื้อกินเนาะ ที่ภัยให้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปสั้นสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเอ้ยทางศูนย์กับน้องแตวก็จะได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องป้าลุงไปก่อนเด้อเนาะเรื่องที่ ผ่านมากะขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องป้าลุงละลายเนาะน้องแตวได้มีหยังจะบอกป้าลุงจะบอก
ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อหมดทุกคนบ่อยากให้เรื่อง บ่ดีเกิดขึ้น เราก็ห้ามมันบ่ได้ ขอโทษและขอบใจหลายทุกกำลังใจเด้อ
โดยอ่ะ
อืม
บายดีเด้อ
โอ้ย